สวัสดีค่ะ พี่น้องคะบางครั้งเราก็พบกับเรื่องประหลาด พบกับเรื่องการอัศจรรย์ที่เราไม่เข้าใจเลยนะคะพระวจนะของพระเจ้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขณะเดียวกันพระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยุติธรรมด้วย ให้เรามาเรียนรู้จากพระวจนะตอนนี้ด้วยกันนะคะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Living Life นะคะ ซึ่งจะให้ข้อคิดการอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็การนำพระคัมภีร์ไปประยุกต์ใช้พบกับดิฉันวารุณาเชื้อหน่ายนะคะ พระธรรมในวันนี้นะคะ มาจากพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สอง ข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ในหัวข้อที่ว่า พระคุณและพระเดชของพระเจ้า
สองพงศ์กษัตริย์บทที่สอง ข้อสิบห้าถึงยี่สิบห้า
เมื่อเหล่าผู้เผยพระวจนะที่อยู่เมืองเยริโคเห็นท่านอยู่แต่ไกล เขาทั้งหลายพูดว่าฤทธิเดชของเอลียาอยู่กับเอลิชา และเขาทั้งหลายมาพบท่าน แล้วโน้มตัวลงถึงดินคำนับท่าน เขาทั้งหลายพูดกับท่านว่า มีชายฉกรรจ์ห้าสิบคนอยู่กับผู้รับใช้ของท่าน โปรดให้พวกเขาไปเสาะหาอาจารย์ของท่าน บางทีพระวิญญาณของพระยาเวห์ได้รับท่านไปแล้วเหวี่ยงท่านลงมาที่ภูเขาลูกหนึ่ง หรือหุบเขาแห่งหนึ่ง และท่านว่าอย่าใช้พวกเขาไปเลย แต่เมื่อพวกเขารบเร้าท่านจนท่านละอาย แล้วท่านจึงพูดว่าใช้ไปสิ เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้ห้าสิบคนไป พวกเขาเสาะหาเอลียาอยู่สามวันแต่ไม่พบท่าน พวกเขาก็กลับมาหาเอลิชา ขณะที่ท่านพักอยู่ที่เมืองเยริโค และท่านพูดกับพวกเขาว่า เราบอกพวกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่า อย่าไปเลย ผู้คนในเมืองนั้นพูดกับเอลิชาว่า ดูสิ ทำเลเมืองนี้ร่มรื่นดี เหมือนอย่างที่เจ้านายของข้าพเจ้าได้เห็นแล้ว แต่น้ำไม่ดีและแผ่นดินนั้นก็ไม่เกิดผล ท่านพูดว่า จงเอาชามใหม่มาใบหนึ่ง ใส่เกลือในนั้น แล้วเขาทั้งหลายก็หามาให้ แล้วท่านก็ไปที่น้ำพุ โยนเกลือลงในนั้นและกล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราทำน้ำนี้ให้ดีแล้ว ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีความตายหรือการไม่เกิดผลเพราะน้ำนี้อีก ดังนั้นน้ำนั้นจึงดีมาจนถึงทุกวันนี้ ตามถ้อยคำที่เอลิชากล่าวนั้น ท่านได้ขึ้นไปจากที่นั่นถึงเมืองเบธเอล และขณะขึ้นไปตามทาง มีกลุ่มเด็กชายเล็กๆออกมาจากเมืองล้อเลียนท่านว่า อ้ายหัวล้านไปให้พ้น อ้ายหัวล้านไปให้พ้น ท่านก็หันมาเห็นพวกเขา จึงแช่งพวกเขาในพระนามพระยาเวห์และหมีตัวเมียสองตัวออกมาจากป่า ฉีกเด็กพวกนั้นเสีย สี่สิบสอง คน จากที่นั่นท่านขึ้นไปถึงภูเขาคาราเมล และจากที่นั่นท่านก็กลับมายังกรุงสมาเรีย
พระธรรมตอนนี้นะคะมีสามเหตุการณ์ที่น่าสนใจมาก หลังจากที่เอลิชาเนี่ยแยกแม่น้ำจอร์แดนออกแล้วก็เดินข้ามไปแล้วนะคะ เราพบว่ามีกลุ่มผู้เผยพระวจนะนะคะจากเมืองเยริโคเนี่ยเขาก็เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วก็ยอมรับว่าฤทธิ์อำนาจที่ของพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวท่านเอลียาเนี่ยตกอยู่ที่ตัวเอลิชาจริงๆ พวกเขาก็เลยเข้ามาหาเอลิชาด้วยความเคารพ ในข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ สิบแปด นะคะ เราพบว่า ผู้เผยพระวจนะกลุ่มนี้ค่ะมาขอเอลิชานะคะ พวกเขาอยากจะส่งผู้ชายนะคะที่แข็งแรง ห้าสิบ คนเนี่ยออกไปค้นหาตัวท่านเอลียา เขาคิดว่าเผื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะเหวี่ยงท่านเอลียาเนี่ยตกลงมาที่ใดที่หนึ่งนะคะ แต่เอลิชาบอกว่าไม่ต้องไปค้นหา แต่ว่าพวกเขารบร้าวเอลิชานะคะ จนกระทั่งเอลิชาบอกว่าตามใจนะคะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้เราเห็นว่า ผู้เผยพระวจนะเอลิชานะคะ ก็เข้าใจในความรู้สึกสูญเสียของกลุ่มผู้เผยพระวจนะกลุ่มนี้นะคะ คนกลุ่มนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านเอลียาเหมือนกัน แม้จะเห็นว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเนี่ยที่เคยอยู่กับเอลียาเนี่ยมาบัดนี้มาอยู่ที่ตัวเอลิชาแล้วนะ แต่พวกเขาก็ยังหวังลึกๆอะค่ะที่จะได้เจอกับท่านเอลียาอีก พี่น้องคะความรู้สึกอะไรแบบนี้ค่ะ เอลิชาเข้าใจพวกเขานะคะ จึงอนุญาตพวกเขานะคะ บอกว่าถ้าอยากจะออกไปหาจริงๆก็ไปเถอะ การที่ให้พวกเขาเนี่ยได้ออกไปหาตัวเอลียานะคะ และเมื่อหาแล้วก็ไม่พบใช่ไหมคะ เหล่านี้ค่ะเป็นขบวนการเยียวยารักษาใจแบบหนึ่ง เวลาที่เราปั้มสู้อะค่ะกับความรู้สึกสูญเสีย ขบวนการแบบนี้ค่ะจะช่วยทำให้พวกเขานะได้ยอมรับวิธีการที่แปลกมากของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้ารับท่านเอลียาไปด้วยรถเพลิง ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เอลียาเนี่ยจึงจากไปหรือว่าตายไปแบบไม่ปกติธรรมดาเหมือนคนทั่วไป ขณะเดียวกันนะคะ ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้ยอมรับบทบาทใหม่ของท่านเอลิชาด้วย ว่า เอลิชาได้ขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะ ที่ท่านเอลียาเนี่ยได้คัดเลือกไว้แล้วจริงๆ การยอมรับแบบนี้ค่ะ ก็เท่ากับยอมรับแล้วก็เคารพการทรงเลือกของพระเจ้าด้วย พระเจ้าทรงเลือกเอลิชาผ่านท่านเอลียา เหมือนที่คริสตจักรของเราอะค่ะ พระเจ้าทรงเลือกผู้นำเลือกศิษยาภิบาลใช่ไหมคะ ผ่านคณะกรรมการหรือว่ากลุ่มผู้นำคริสตจักร ที่ได้อธิษฐานและทูลขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ สมาชิกคริสตจักรจึงสามารถที่จะยอมรับผู้นำหรือศิษยาภิบาล ที่คณะกรรมการคริสตจักรเนี่ยได้สรรหาโดยผ่านการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนั่นเอง ต่อมาในข้อที่ สิบเก้า ถึงข้อที่ ยี่สิบสอง เราพบเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องการอัศจรรย์ เปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดี ชาวเมืองเยริโคนะคะออกมาบ่นกับเอลิชาว่าแหล่งน้ำที่พวกเขามีอยู่เนี่ยค่ะมันเป็นแหล่งน้ำที่ไม่ดีและทำให้แผ่นดินไม่เกิดผลคำว่าไม่เกิดผลนะคะอาจหมายถึงทำให้เกิดการแท้งลูก เอลิชาก็ตอบสนองเรื่องนี้อย่างดีนะคะโดยการโยนเกลือนะคะลงไปในแหล่งน้ำนี้นะคะเป็นการรักษาน้ำนั่นเองนะคะจากนั้นท่านก็พูดประกาศนะคะว่าพระเจ้าทรงทำให้น้ำนี้กลายเป็นน้ำดีแล้วต่อแต่นี้ไปจะไม่มีความตายและจะไม่มีการแท้งลูกอีกเรื่องนี้นะคะนอกจากจะทำให้เราเห็นบทบาทของเอลิชาในฐานะผู้รับใช้ที่รับฟังแล้วก็ช่วยเหลือคนในชุมชนแล้วนะคะยังทำให้คนใน เมืองเยริโคนะคะเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ ช่วยทางกายภาพนะคะแต่ทางฝ่ายจิตวิญญาณด้วยพระเจ้าทรงรักษาให้หายดี พี่น้องคะถ้าเราไม่สบายถ้าเราเจ็บป่วยอยู่ให้เราแสวงหาการเยียวยารักษาจากพระเจ้าได้นะคะเราสามารถที่จะพึ่งในฤทธานุภาพในฤทธิเดชและในพระคุณของพระเจ้าได้ถัดมาในข้อที่ ยี่สิบสาม ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะเราพบกับเรื่องที่สามนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาด เรื่องที่หลายคนอ่านแล้วอาจจะรู้สึกตกใจ อ่านแล้วอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะพระคัมภีร์ไทยเขียนไว้นะคะในข้อที่ ยี่สิบสี่ บอกว่าหมีตัวเมียสองตัวออกมาจากป่าฉีกเด็กพวกนั้นเสีย สี่สิบสอง คน พี่น้องคะเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในขณะที่เอลิชาเนี่ยขึ้นไปที่เบธเอล พระคัมภีร์ไทยใช้คำว่ามีกลุ่มเด็กชายเล็กๆมาล้อเลียนเอลิชาว่าไอ้หัวล้านไอ้หัวล้านไปให้พ้น ขออธิบายก่อนนะคะ คำว่าเด็กเล็กๆในภาษาฮีบรูมาจากคำว่านาอาริมซึ่งที่จริงเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเด็กโตไปจนถึงผู้ใหญ่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูบริบทของพระคัมภีร์ บริบทในตอนนี้นะคะจึงไม่ใช่หมายถึงเด็กตัวเล็กๆนะคะแต่น่าจะหมายถึงนะคะเด็กที่ โตพอสมควรหรือกลุ่มผู้ใหญ่ที่โตพอที่จะมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง อีกอย่างหนึ่งพวกเราสังเกตไหมคะคนกลุ่มนี้ออกมาจากเมืองนะคะมากันเป็นกลุ่มมากถึง สี่สิบสอง คน ตั้งใจมากันเป็นกลุ่มใหญ่มาหาเรื่องนั่นเอง น่าจะมาหาเรื่องมากกว่าที่จะเป็นแค่เด็กเล็กๆออกมาพูดล้อเลียนเอลิชา ทำไมจึงคิดเช่นนั้นคะก็เพราะว่าคำว่าไปให้พ้นไปให้พ้นคำนี้นะคะในภาษาฮีบรูนะคะที่จริงมันคือคำว่าขึ้นไปสิขึ้นไปสิพูดง่ายๆนะคะเขาอาจจะพูดว่าขึ้นไปสิไอ้หัวล้านขึ้นไปสินะคะกลุ่มนี้อาจจะกำลังไล่เอลิชาให้ไปให้พ้นออกไปจากเมืองนี้อย่ามาอยู่ที่นี่หรืออาจจะกำลังเยาะเย้ยเอลิชานะคะว่าให้ขึ้นไปบนฟ้าเหมือนกับที่พระเจ้ารับเอลียาไปเมื่อเร็วๆนี้เลย ไม่ว่าเราจะตีความแบบไหนนะคะคำพูดและภาษาท่าทางของคนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะคะแสดงถึงการไม่ให้เกียรตินะคะไม่เคารพดูถูกอย่างรุนแรงและก็ดูหมิ่นสิทธิอำนาจของการเป็นผู้เผยพระวจนะของเอลิชาด้วย การทำแบบนี้ก็เท่ากับดูหมิ่นสิทธิอำนาจของพระเจ้าด้วยเพราะอะไรคะเพราะเป็นพระเจ้าเองนะคะที่ทรงรับเอลียาขึ้นไปบนสวรรค์ เอลิชานะคะก็ตอบสนองต่อคนกลุ่มนี้นะคะโดยการสาปแช่งพวกเขานะคะแล้วก็มีหมีหมีสองตัวนะคะออกมาจากถ้ำขย้ำพวกเขาทั้งสี่สิบสองคน เหตุการณ์นี้รุนแรงใช่ไหมคะ ขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ เราพบว่าในข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้าค่ะมันมีสองเรื่องต่อกันใช่ไหมคะโดยเรื่องแรกเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นเรื่องของพระพรนะคะที่พระเจ้ากระทำผ่านการทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีนะคะสอนใจเราเรื่องพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งชีวิต เรื่องที่สองเรื่องนี้ค่ะสอนใจเรานะคะเพราะเราเห็นม็อบกลุ่มใหญ่นะคะที่มาล้อมเอลิชานะคะแล้วก็ถูกเอลิชาสาปแช่งในพระนามของพระเจ้าทั้งสองเรื่องนี้นะคะที่ต่อกันเนี่ยค่ะจึงทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ ขณะเดียวกันพระเจ้าก็ทรงยุติธรรมพระเจ้าทรงเป็นแหล่งชีวิตและพระเจ้าก็เป็นแหล่งของความตายด้วยนะคะพระธรรมตอนนี้ต้องการให้เราเห็นว่าพระเจ้าไม่เพียงแต่มีพระเมตตาคุณมีความอดทนแล้วก็ทรงรักประชากรของพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์ทรงยุติธรรมด้วยเราที่เป็นผู้เชื่อจึงต้องวางใจและเคารพในพระลักษณะของพระเจ้าดังนั้นนะคะเราที่เป็นผู้อ่านนะคะก็ไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องหมีมาขย้ำฉีกคนสี่สิบสองคนนะคะแต่อยากให้เราอ่านแล้วก็ให้เข้าใจความตั้งใจของผู้เขียนว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการสื่ออะไรให้กับเราพระเจ้าทรงมีพระลักษณะทั้งสองด้านทั้งด้านของพระคุณและด้านของพระเดชขอพระเจ้าอวยพระพรเรานะคะเวลานี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์เจ้าจากพระวจนะของพระองค์เจ้าที่ทรงสอนให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เห็นถึงพระคุณของพระองค์เจ้าที่มีอย่างล้นเหลือในชีวิตของเรา เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายทูลขอการช่วยเหลือจากพระองค์พระองค์ก็ทรงรับฟังเสมอ พระองค์เจ้าข้าขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักที่จะยำเกรงเคารพพระองค์เจ้าเพราะว่าแท้จริงแล้วถ้าข้าพเจ้าทั้งหลายทำผิดพระองค์ก็สามารถลงโทษลูกของพระองค์เพื่อตีสอนเพื่อลงวินัยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กลับมาเป็นลูกที่ดีของพระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อว่าทุกการกระทำของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นมีผลที่ตามมาอย่างไรก็ตามพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดนำพาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเองที่จะเป็นลูกที่ดีต่อพระองค์เจ้าเสมอ พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่ทรงรักและเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอ ขอพระองค์เจ้าทรงโปรดอวยพระพรเหนือผู้ฟังทุกๆท่านที่จะได้รับพระพรมาเหนือ ชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายแล้วก็ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้ความเชื่อของทุกๆท่านที่จะเติบโตขึ้นเสมอผ่านพระวจนะของพระองค์เจ้ากราบขอบคุณพระองค์เจ้าและอธิษฐานขอต่อพระองค์เจ้าร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องคะดิฉันอยากจะฝากเชิญชวนพวกเรานะคะให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะของช่อง CGN THAI นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ถ้าพี่น้องมีอะไรอยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อก็สามารถใส่เข้ามาในคอมเมนต์และขณะเดียวกันพี่น้องสามารถอธิษฐานเผื่อทีมงานของ CGN THAI นะคะและหากท่านอยากจะมีส่วนในการถวายทรัพย์ก็สามารถถวายทรัพย์เข้ามาที่ CGN THAI ได้ฝากอธิษฐานเผื่อพวกเราด้วยนะคะพระเจ้าอวยพระพรค่ะ